เปิดหน้าแฟนสาวอนันต์ อันวา ปัดไม่ได้ว่าแอบคบค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่คบกันมามากกว่า 2 ปีสำหรับนักร้องในยุค 90 อย่างอนันต์ อันวานางเอกสาวสุดแซ่บซาบีน่าล่าสุดควงมาเปิดใจว่ามีข่าวทั้งคู่เองเนี่ยแอบซุ่มคบกันไม่บอกให้ใครรู้ พร้อมเปิดเส้นทางความรักและตอบชัดถึงเรื่องในอนาคต ซึ่งทางด้านของอนันต์และซาบีน่าก็เผยว่าคบกันมา 2 ปีแล้วไม่ได้บอกใครหรอก เพราะไม่มีใครถามจริงๆเราก็โพสต์ทำกิจกรรมด้วยกันอยู่แล้วพอไม่มีคนถามมันก็ไม่ต้องตอบไง ไม่ได้ปิดบังอะไรตามที่โซเชียลของเราจะรู้ เราสองคนคบกัน2 ปี แต่เราก็คือไม่อยู่ในวงการไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีงานไม่มีอัลบั้มไม่ได้ทำละคร ก็เลยไม่คิดจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ส่วนเรื่องทั้งหลายตั้งสงสัยว่ามีส่วนหรือเปล่าที่ซาบีน่าไม่บอกความ เพราะความเจ็บกับรักครั้งเก่านี้ ซึ่ง ทางด้านของเจ้าตัวจริงๆเนี่ยปีแรกก็คุยกันกับอนันต์ว่าขอไปเงียบๆก่อนเนาะเพราะเราต้องมั่นใจก่อนว่ายูจะโอเคหรือเปล่าเพราะเรายังไม่รู้จักอนันต์พอก็เลยขอโชว์หน่อยว่าเขาเป็นคนดีคราวที่แล้วเนี่ยกว่าจะทำใจได้ใช้เวลานานเหมือนกันคือจริงๆแล้วเหมือนทุกคู่อกหักมันก็ย่อมเจ็บแหละไม่มีใคร move on ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเองก็เปิดเผยให้เห็นความรักครั้งใหม่ซึ่งเป็นความรักที่น่ารักมากๆค่ะ